สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Riktor นะครับ เอา Riktor มา roam ดูนะครับ ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง นี่แน่ อีกทีนึงตายไหมนี่ครับ First Blood นะครับผม ซุ่มก่อนครับ ซุ่มก่อน ซุ่มก่อนแล้วก็จัดการเอ้ย เอ้ย เยอะแล้ว เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน เกือบตาย เกือบตาย โอ้โห เกือบไม่รอดอืมเมื่อกี้ได้ assist ไปหนึ่งครับ แต่ก็เกือบไม่รอดครับ เอ้า buff แดงครับ buff แดง ไม่ใช่ครับ buff แดงไม่มีอะไร อ่า ไปครับ กลับบ้านก่อนนะครับ เลือดน้อยต้องกลับบ้านนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เราจะมาเล่น Riktor ให้ดูกันนะครับวันนี้ เอ้า buff ฟ้า ไปดู buff ฟ้าก่อนครับ ไปดู buff ฟ้ากันก่อน โดนเวทป่าแล้วนะครับ โดนเวทป่าแล้วครับ ไปครับ ไปครับ ไป อ่าได้ไหม ได้ไหม โอ้ย โดน stun ได้ไหม ได้ไหม น่าจะได้ ลูกนี้น่าจะได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ อือหือ รอดไหม รอดไหม ไม่รอดครับ เกือบ อือ อีกนิดเดียวครับ ได้ไปหนึ่งคิวครับ โอ้โห หิวเกินไปครับ โอ้ย เดอะแฟตรอดไหม เดอะแฟต เดอะแฟต โอ้โห เดอะแฟตไม่รอดครับ อันดับแรกเลยครับ ซื้อของโรมก่อนครับ แล้วก็ ออกรองเท้าก่อนครับ ฝั่งนู้นมีวีล่าครับ น่าจะออกเป็น ล้างสถานะได้นะครับ ออกเป็นล้างสถานะครับ อ่าเรามาซุ่มก่อนนะซุ่มในป่าครับ ซุ่มในป่ารอดักครับ ดัก carry ครับ แต่เราเคลียร์ creep ไปก่อนป๊าบเคลียร์ creep ก่อนครับ เคลียร์ creep ก่อนครับ อืม ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่นี้นั่นใครจะเตะอยู่ในป้อมนะครับผม เอามังกรกันแล้ว ไปแทงมังกรนี่เพื่อนป๊าบป๊าบนี่เนี่ยเนี่ยเฮ้ยไงเตะมาไอ้นี่เนี่ยไอ้จะเตะ นิดเดียวครับ นิดเดียวเอาใหม่ มาครับซุ่มก่อนครับ ให้เพื่อนยิง creep ไป แล้วก็ได้ตังค์ครับ รอดูตังค์เพื่อนครับ เอ้ย เอายัง เอาแล้ว เข้ามาแล้วครับ เปิด ulti แล้วเรียบร้อย นี่มา มา ออกมาก่อน แล้วเข้าไปใหม่ครับ โดนครับ เรียบร้อย อีกตัวนึงเรียบร้อยครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ ปอมตรงแตกแล้วทีนี้เอ้ย ไม่แตกครับ ไม่มีคลิป โอ้ย กลับบ้านก่อนครับเพื่อน ออกล้างสถานะไปแล้วครับ เดอะแฟลตนี่ไปขโมย buff ฟ้าแล้วครับผม อ๋อ แต่ลิโป้ก็มาตัด creep เราทางด้าน บนนะครับ ไปครับ คิวกอนเราเกิดแล้ว คิวกอนรู้สึกจะสู้ลิโป้ไม่ได้หรือเปล่า โอเค มวยอยู่ตรงกลางครับ เดอะแฟลต สวนกันครับ เดอะแฟลตได้ buff หรือเปล่า เอาด้านซ้ายเอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ มาเวทป่าเราอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ ลิโป้ ลิโป้ นี่เนี่ย ลิโป้ เรียบร้อย เอ้ย นี่เนี่ยโดน stun ได้ไหม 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 เปิด ulti แล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เจอ ulti เข้าไปครับ จากการร่วมมือของ The Flash นะครับผม มาดักตรงกลางดักตรงกลาง เอ้ย มวย มวยซ่าครับ มวยซ่า มวยไม่ยอมกลับเข้าป้อม นี่แน่ นี่แน่ โดนไปครับ แต่คิวกอสก็ตายไปครับ คิวกอสรู้สึกจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราต้องรับหน้าที่แบกซะแล้วครับ มาครับ มาแล้วครับ ซุ่มมาครับ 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 นี่แน่ อีกทีนึง ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ กบนี่หายตัวได้ครับ เราไม่ จำเป็นต้องเปิดตาก็ได้ครับ ถ้า ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีเดียวก็ตายแล้ว โอเค เรียบร้อย ดีมาก แครี่ ไวโอเลต โอ้ย มวยครับ มวยป่าครับ มวยป่าครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นมวยป่าครับ เราต้องหนีก่อนครับ หนีก่อนครับ ปั๊บ นี่ครับ เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้ว โอเค เพื่อนมาซ้อนอยู่ครับ มาดักอยู่นี่ครับ อ่า ให้เตะนี่หนีทันครับ รู้ทันว่าอาจจะมีคนดักพุ่มตรงนี้ครับ ยังไง ยังไง จะยังไง จะเอาบัฟฟ้าไหม บวกกันแล้ว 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 บวกกันอีกแล้ว นี่แน่ ปึ๊บ ปั๊บ ไม่ทันครับ เอาละ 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 นี่ไง นี่ไง เอายังไง เอายังไง เอาไง นี่แน่ เข้ามาแล้วครับ ปั๊บ นี่แน่ อีกทีนึง อีกทีนึง เฮ้ย รอดไหม รอดครับ โอ้โห รอดครับ ยืนวาร์ปตรงนี้แหละ <laughs> ยืนวาร์ปมันตรงนี้แหละ โอ้โห วิส วิสไปลอยป้อมแล้วครับ วิส อืม ไปครับ วิสป่าเราโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ รอดไหมครับ จะรอดไหม จะรอดไหม โดนสาม โดนสาม ผมว่าไม่รอด ไม่น่ารอดนะนะ ไม่น่ารอด มาทางนี้แล้ว โอ้โห เป็นการหลบที่เหนือชั้นครับ แต่โดนสตันไม่น่ารอดครับลูกนี้ ไปครับ เข้ามาแล้ว ตายไหม เราตายไหม ตาย ได้ไหม ได้ไหม ได้ครับ ได้เป็นหนึ่งตัว หนึ่งตัว อืม ปั๊บ ไม่เอาแท้งหรอก ไม่เอาแท้งนะครับ ไม่เอาแท้ง เป็นโลมเหมือนไม่ใช่โลมครับ เล่นตัวนี้ ใครที่ไม่ชอบเล่นโลมครับ แนะนำ Riktor ครับ เล่นสนุกครับผม เล่นสนุกได้คิวด้วยครับ ได้คิวด้วย ปั๊บ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไปช่วย carry กันก่อน อ่า มวยครับ มวย มวยมาทำอะไร มวยมาทำอะไร แน่ หลบได้ หลบได้ น่าจะซุ่มอยู่พุ่มไม้ตรงนี้นะ เนี่ย นี่แน่ นี่ นี่แน่ ยังไง ยังไง โดนเข้าไป นี่แน่ โดนเข้าไปครับ Legendary ซะแล้วครับ ฆ่าไปแปดตัวแล้ว แปดตัวแล้ว อีกตัวนึง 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 เอ้ย ไม่ได้ครับ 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 อื้อหือ ป๊าบ นี่แน่ อื้อหือ โอ้โห ไม่รอดครับ หิว หิวเกินครับ หิวเกินครับ โดน shutdown แล้ว โดนปิดคอมพิวเตอร์เลยครับ โดนปิดดาวแล้วครับ shutdown อืม ยังไงครับ ยังไง ยังไง ป๊าบ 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 โอเค มาครับ ป้อมต้องได้ ป้อมได้ไหมพวกคน ไปป่วนป่าแล้ว วิท วิท รอดไหม วิท โอ้โห วิท วิท ยังได้อยู่อะ วิท โอ้โห โอ้โห ฆ่าได้ด้วย โอ้โห ตายจนได้ครับ โอ้โห เอ้ย เราจะเข้าป้อมทำไม อืม เบลอ เบลอ เบลอว่ารักแถบเว้ย ไป ปุ๊บ โดนสตัน นี่ ล้างออกมาเลยทันที ป๊าบ ป้อมนี้ได้ไหม เข้าไหม เข้าไหมเพื่อน ป้อมแตกไหม ป้อมแตกไหม เราแตกไหม เราจะแตกเอา อืม มาดักตรงนี้ครับ มาดักตรงนี้ดีกว่า ครับ ปรับ ไปเสริมเพื่อน เสริมเพื่อน มวย มวย มวยไม่รอดแน่ มวยนี่แน่ ลาสเพื่อนซะหน่อย ขอโทษทีครับ เฮ้ย ริโป้มา ริโป้มา โอ้เยอะครับ เยอะครับ ถอยครับ ถอยครับ เดอะแฟต น่าจะไม่รอดครับ เดอะแฟต รอดไหม เดอะแฟต ช่วยไหม ช่วยดีไหม ช่วยเพื่อนก่อน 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 โอ้ เพื่อนเพื่อนก่อน รอดไหม รอดไหม รอดครับผม รอดครับ รอดครับผม รอดครับ ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เรา เราจะไม่รอดครับ เรามาช่วยเพื่อน แต่เราจะไม่รอดแล้ว โอ้โห ย ไม่น่าเลยโอ้คิวก็อตไปหลอยป้อมทางนู้นแล้ว ป่าเราก็ไปลอยป้อมตรงกลางอีกแล้วครับ ได้ไหมป้อมแตกไปหนึ่งแตกไปสองโอ้โหเรียบร้อย โดนอีกเลยโดนลุมแล้วครับโดนลุมแล้วครับโอ้โหโดนลุม โดนลุม โดนลุมครับ ป่าโดนลุมเรียบร้อยแล้วครับ ใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับไปครับ Riktor โผล่มา รีบวิ่งแล้วครับรีบวิ่งไปข้างบนเลยครับข้างบนนี่รู้สึกจะ มาหลอยป้อมอีกแล้วครับลิปโป้ครับดูบูดูบูลิโป้ อ่าลิโป้ได้ไง น่าจะเป็นลูบูนะครับมาแล้วมีเมดด้วยมีเมดด้วยในพุ่มไม้ มีเมดด้วยครับในพุ่มไม้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอาไหม ไม่มี เอาไหมเอาไหมปั๊บเปิดอันตีแล้วเปิดอันตีแล้วมีสตันมาก็ไม่เป็นผลหรอกสตันมาก็ไม่เป็นผลหรอกอืมมาตัวนึงอีกตัวนึง ตัวนึงมาเนี่ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ครับได้ครับได้ไหมให้เตะให้เตะอือเข้าป้อมแล้ว เข้าป้อมไปแล้วไปครับ ได้ไหมได้ครับเรียบร้อยโอ้โห ซุ่มก่อนตายสี่ครับตายสี่แล้วข้างบนนี้จะได้ไหม ตีป้อมแล้วครับให้พังๆโอเค มาเคลียร์คีปดันคีปก่อนดันคีปก่อน ตีเบาไง ตีเบานะ ตีเบาเกินไป <laughs> นี่ขนาดใส่รูนโจมตีนะเนี่ย ออนสล็อตสิบเมตรนะครับ Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับผม ปั๊บโอเคไปได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ ออกกันเวทก่อนเพราะมีเวท หลายตัวอยู่ มีมีมวยป่าครับมาซุ่มก่อนครับ ซุ่มก่อนครับให้เตะมาแล้วอันเตะอันติแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับมาอีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหกว่าจะตาย ป๊าบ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 จบไหมครับ จบไหมทีนี้ น่าจะจบนะครับน่าจะจบแล้วครับ จบได้จบเลยครับไม่ต้องรอครับ ขอเคลียร์ คลิกขวาก่อนจะได้เข้าสามทางโอเค ไปครับเรียบร้อยมาแล้วครับ ตัวเบลเลอร์แล้วครับคลิป คลิปตัวใหญ่ครับคลิปตัวใหญ่ครับคลิปตัวใหญ่ ปั๊บปั๊บยังไงเข้าแล้วคลิปตัวใหญ่เข้าแล้ว คลิปตัวใหญ่เข้าแล้วยังไง ยังไงจะจบไหม ยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีกโอเค พาคลิปมาแล้วครับ พาคลิปมาแล้วเอาแต่มีเราแค่คนเดียวครับ มีคนเดียวลิ เอา ลิโป้กับคิวกอสบวกกันอีกแล้วบวกกันแล้วคิวกอสคิวกอสโอ้โหคิวกอสโดนฆ่าเลยครับ มาครับมาเล่น Dark Slayer กันดีกว่าครับ มาครับเรายืนซุ่มอยู่ครับซุ่มอยู่ ซุ่มอยู่ครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมันต้องไปเคลียร์ creep ครับ creep ตัวใหญ่ครับ มันฆ่ายากครับ มันตัวใหญ่มันอึดครับ เอาใครบวกอีกครับ The Fat The Fat เอาบวกครับมาครับ มาตีมังกร เอาไม่ใช่มังกร Dark Slayer ครับ Dark Slayer หรือคลองคลองสมัยก่อนครับ เรียกว่าคลองครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Dark Slayer ครับ เฮ้ย ลิปโป้มาเกือบแล้วครับ มาจัดการเลยครับ ลิปโป้ ลิปโป้เนี่ย มามาอีกตัว แทงก็ไม่เว้น อืม เรียบร้อยครับ แทงก็ไม่เว้น นี่ไฮเตะ ไฮเตะไม่รอดหรอก รอดไหม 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 เรารอดไหม ถ้าพุ่งไปตรงนู้นก็น่าจะ ฆ่าได้ครับ พุ่งผิดทาง เอาเคลียร์ creep ก่อนครับ ไม่เป็นไร เกมชนะกันที่ป้อมนะครับ ไม่ใช่ชนะกันที่ kill นะครับ มาครับ ลุยลุยลุย เนี่ย จะจบหรือยัง จะจบไหมนั่นครับ carry เราตามไปตามไปยิงถึงป้อมนะครับเราจะเข้าไปฆ่าไฮเตะบ้างครับ เรียบร้อย ใครฆ่าไป โอ้ยตายเฉยเลยครับ โอเค จบแล้วครับ จบไหม จบไหม จบไม่จบ โอเค จบจนได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้อย่างมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
This will not go unpunished.